ในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ค่ะว่าทุกๆครั้งที่คุณแม่จัดกระเป๋าไปต่างประเทศเตรียมอะไรไปบ้างสำหรับยานะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาพาราเซตามอลนะคะ ก็คือสำหรับไข้อ่อนๆนะคะ ก็คือไข้ที่ไม่ถึง สามสิบแปดจุดห้า สามารถกินตัวนี้ได้นะคะ ในกรณีที่ลูกเรามีไข้สูงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ชื่อว่านูโรเฟนนะคะ ไข้เกิน สามสิบแปดจุดห้า ขึ้นไปให้กินตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซรับบรรเทาอาการแก้แพ้นะคะ นั่นก็คือพวกยาแก้แพ้นั่นเองนะคะ กรณีที่ลูกเราแบบเออมีการแพ้อากาศเนาะ อันนี้จะเป็นยาแก้ท้องอืดค่ะ ท้องอืดแล้วก็ปวดท้องนะคะ กรณีที่แบบเออถ้าเขาฉุกเฉินเป็นแก๊สในท้องขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ นี่จะเป็นผงๆนะคะ กรณีที่ลูกเราเนี่ยติดเชื้อท้องเสียนะคะ ต่างๆก็สามารถที่จะผสมยานี้ได้ แต่ยานี้ข้อควรระวังนะคะ ก็คือถ้ากินแล้วจะต้องกินจนหมดขวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตดูอาการลูกนะคะ ว่าควรจะกินยาตัวฆ่าเชื้อหรือยังนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาแก้ไอเสมละลายเสมหะนะคะ นี่ดูยี่ห้อ อ่า ก็คือถ้ามีไอแล้วก็มีเสมหะนะคะ ก็สามารถกินตัวนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มยากินนะคะของลูกเรา กรณีที่ลูกเราเจ็บป่วยตัวไหนก็ชูดเลยนะคะ ยาเซตนี้เนี่ยจริงๆคุณแม่ซื้อมาตั้งแต่ล็อตที่ไป ต่างประเทศเมื่อปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าโมบิลไม่ป่วยเลยก็เลยไม่ได้แกะเลย นะคะ ก็ปีนี้ดูวันหมดอายุอะค่ะ ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะคะ ทริปปีนี้ก็เลยถูกเอาไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะที่เอาไว้ทาแผลเผื่อลูกหกล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกัน ซื้อเตรียมเอาไว้นะคะ อ่า แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกัน จะเอาไว้ใช้กรณีที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ พวกแผลพุพองนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้นี่เปิดใช้ตลอดเลยนะคะ ก็ยังไม่หมดก็เดี๋ยวจะเอาไปด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวฟกช้ำดำเขียวที่เป็นยาภายนอกเนาะ ไม่ใช่ยากิน นะคะ อันนี้ ส่วนตัวนี้นะก็จะซื้อใส่กระเป๋าเอาไว้เลยนะคะ เวลาที่เราลูกเรามีอาการไออะค่ะ เพื่อไม่ให้ไอออกมาบ่อยๆเนี่ย ก็สามารถที่จะบรรเทาอาการไอด้วยตัวอมยิ้มตัวนี้ได้นะคะ คุณแม่ๆก็ซื้อติดกระเป๋าไว้ได้หลายๆอันเลยนะคะ อันละประมาณ สิบห้า บาทนะคะ ซื้อใส่กระเป๋าไว้เยอะๆเลย อันนี้พอดีที่ เหลือมาอันเดียวนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มก่อนที่จะบินนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกเราเจ็บคอไออะค่ะ ยาอมตัวนี้ก็จะช่วยให้หายระคายคอได้นะคะ เขาก็จะลดอาการไอ อาการเจ็บคอก็จะ น้อยลงนะคะ นี่จะเป็นกลุ่มของยานะคะ ทีนี้ครีมทาผิวค่ะ ครีมทาผิวคุณแม่จะใช้เป็นยูซลินโอเมก้านะคะ อันนี้โมบิลใช้ตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะ ก็ซื้อไซส์ที่เป็นหลอดเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่ายาทั้งหมดที่เห็นตรงนี้นะคะ คุณแม่จะเอาขึ้นเครื่องหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะถือขึ้นเครื่องอะค่ะ พวกของเหลวจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนาะ โอเค ตัวนี้ค่ะ อันนี้จากหลังจากที่ยุคโควิดเกิดขึ้นนะคะ แม่ก็จะมีการใช้ตัวทิชชู่เปียกแล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะ ที่เป็นกลุ่มของ food grade นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ food grade นะคะ มันจะเป็นทิชชู่เปียกหลายๆคลิปทุกคนคงจะเห็นแล้วเนาะ ก็คือฉีกออกมาแล้วก็ใช้ได้เลย แล้วก็ทิ้งได้เลยนะคะ ตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ ไม่มีรสชาติขม เป็น food grade สามารถเช็ดมือ ล้างมือ เช็ดช้อน เช็ดโต๊ะได้หมดเลยนะคะ ภายในแผ่นเดียวเลย แล้วก็เช็ดมือก่อนนะคะ ค่อยไปเช็ดช้อนจานชาม แล้วก็ก็ไปเช็ดโต๊ะนะคะ ก็จะช่วยชะลอช่วยป้องกันตัวของไวรัสที่จะมาทางอาหารได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นยาของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นยาของบรรเทาอาการปวดคลายกล้ามเนื้อทุกครั้งที่เราไปต่างประเทศเราจะเดินเยอะค่ะ แน่นอนว่าเราจะทั้งเดินทั้งแบกเนาะ เราก็จะได้ใช้แน่ๆ อันนี้ก็จะเตรียมไปด้วยนะคะ อีกสองอัน อันนี้จริงๆขวดนี้จะไม่ได้เอาไปนะคะ เพราะว่าเทใส่ขวดเล็ก ต้องบอกว่าอ่าจริงขวดนี้มัน มัน สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวยี่ห้อของคิริโซะอะค่ะ ของซาโต้นะคะ เขาทำแอลกอฮอล์ที่เป็นแบบฉีดแบบ food grade ด้วยเนาะ ก็คือเป็นตัวเดียวกันกับอันนี้เลย อันนี้เป็นแบบทิชชู่เปียกพร้อมใช้ที่เป็น to go พกใส่กระเป๋าได้ อันนี้ก็จะเป็นขวดใหญ่หน่อย คุณแม่จะไม่ได้เอาไป แต่ก็จะเทใส่แบ่งขวด อ่า เทแบ่งใส่ขวดเล็กนะคะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ล้างมือ ขวด อ่า ของเก่ามันนะคะ จะเป็นของวัตสันนะคะ จะเป็นยี่ห้อของวัตสันเลย ก็สามารถหาซื้อได้ในวัตสันในสนามบินก็มีนะคะ ซื้อที่บูธก็ได้ โอ้ย ยม แล้วก็พอดีว่ามันหมดแล้วนะคะ คุณแม่ก็เลยเทขวดนี้ใส่ลงไป ก็จะเอาไว้พกแบบ to go นะคะ อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับยานะคะ แม่ๆท่านไหนที่กำลังเตรียมตัวจะพาลูกไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะเตรียมยาอะไรไปดี ก็สามารถที่จะแคปแต่ละยานะคะ เอาไปซื้อตามได้เลย แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นยาประจำตัวของผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งทุกคนที่ ที่ อ่าเป็นผู้ใหญ่ก็จะมียาประจำตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นยาประจำตัวของคุณแม่นะคะ ที่จะหาซื้อยากเลยเนี่ยก็คือยาไมเกรนเนาะ เราก็จะเตรียมยาไมเกรนไปด้วย เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศอะค่ะ เจออากาศหนาวหรืออากาศเปลี่ยนแปลงรุนแรงอะค่ะ คนที่มีโรคประจำตัวเป็นไมเกรนก็จะเกิดไมเกรนกำเริบขึ้นได้ก็ให้พกไปนะคะ ตัวยาตัวนี้เป็นตัวยาที่เอาเข้าญี่ปุ่นได้นะคะ ในคลิปนี้ทั้งหมดค่ะผ่านการเอาเข้าญี่ปุ่นมาแล้วหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เช็คมาแล้วว่าเข้าได้นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นยาพาราของผู้ใหญ่นะคะ ก็เตรียมไปด้วยเนาะ แล้วก็จะมีกลุ่มยาประจำตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่น ยานี้จะเป็นยาควบคุมอาการใจสั่นนะคะ ถ้าใครที่มีอาการขึ้นเครื่องบินแล้วก็เป็นแพนิค ก็สามารถที่จะพกยาตัวนี้ไปด้วยได้นะคะ จริงๆยาตัวนี้ค่ะ ถ้าถ้าถูกตรวจนะคะ ก็คือก็แจ้งไปได้เลยค่ะ ว่าเรามีอาการ กลัวเครื่องบินหรืออะไรเงี้ยค่ะ อาการแพนิคก็สามารถที่จะชี้แจงกับเขาได้ ก็นำเข้าประเทศได้ เพราะว่าเรานำเข้าในปริมาณที่น้อยนะคะ ไม่ได้สำหรับการค้าเนาะ แล้วก็อีกตัวยาหนึ่งก็จะเป็นตัวยาแก้อาเจียนนะคะ ที่แม่จะเป็นบ่อยๆ คือเวลาที่ปวดหัว ต้องบอกว่าเวลาที่เป็นไมเกรนนะคะ จะมีอาการเอฟเฟกต์ตามมาก็คืออาการของการอาเจียนหลังจากปวดไมเกรนจะทำให้ทานข้าวไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะมียา ตัวยาอ่าแก้อาเจียนนะคะ คือก็คือกินไปด้วย แล้วก็จะช่วยให้อ่าสามารถทานข้าวได้ก็จะไม่เป็นลมนั่นเอง ยาทั้งหมดที่จำเป็นนะคะ ส่วนยาอื่นๆนะคะที่เป็นยาประจำแล้วกังวลว่านำเข้าไม่ได้ แนะนำว่าก็ถือไปก็ได้ค่ะ แล้วก็ชี้แจงกับทางตม.หากโดนตรวจว่าเราเป็นเป็นยารักษาโรคประจำตัว แล้วก็ให้เอาไปแค่จำนวนที่พอดีกับวันที่เราพักนะคะ อันนี้ก็จะสามารถผ่านได้เหมือนกัน นะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ามีสาระอะไรที่จะแบ่งปันต่อไปนะคะ ก็จะกลับมาแชร์กันได้อีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย